ไม่ต้องคิดเลยถ้าในวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ PSM TV กับผมณัฐดนัยปรมริกุลครับ ชื่อเล่น ที พี ครับผมเอ่อวันนี้นะครับเราจะพาไปเข้าวัดนะครับ วัดนั้นชื่อวัดราชประดิษฐ์นะครับ อยู่แถวๆสวนหลวงนะครับ ผมก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับ โอ้ยเดี๋ยวต้องหาเพื่อนมาไปด้วยครับ เป็นพิธีกรรับเชิญครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ยอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาสายครับ เวลาไม่มีครับ
อืมนาฬิกาครับ
ตายครับผม ครับผมก็ผมชื่อบาสนะครับ จิรัตน์ธนวัฒน์มงคลครับผม นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
ก็วัดราชประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
ลุยครับผม
เฮ้ยทำไมไม่นั่งนั้นน่ะ
เรารู้จักทางไปแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะไปไงอ่ะ
คนคนนี้เว้ยเขาจะบอกเราทางเราไปได้เว้ยถามเขาเว้ย
อ๋อผมชื่อสุวิภาครับ ชื่อเล่นที่เชน
ไปไงอะครับ
จะไปไหนอะ
ไปวัดราชประดิษฐ์ครับผม
อ๋อ จริง ๆ แล้วอ่ะ เราไปได้หลายทางนะครับ เราไปได้ รถเมล์ก็ไปได้
สายอะไรครับ
หกสิบครับ ไปหกสิบแล้วก็ถึงเลย หรือผมว่าผมจะแนะนำทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณครับ
นั่นก็คือทางไหนครับ
เราจะไปเรือครับ
Yeah
เราจะนั่งเรือไปลงผ่านฟ้า
yeah
แล้วก็นั่งกลับมาที่อโศก
เนี่ย ฮะทำไมกลับมาครับ
ก็ไปแล้วกลับไงครับ
อ๋อ โอเคครับ เราไปกันเลยนะครับ ลุยครับผม ตามผมมาครับ
พรุ่งนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเดินได้แค่ไหน ในวันที่ไร้กำลังมันหมด
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป เรากำลังจะไปนั่งเรือนะครับ เราจะไปท่าเรือกัน แต่ว่าพิธีกรเราปวดท้อง เราเลยจะพาเขาไปซื้ออะไรนะครับ
แอร์เอ็กครับผมพิธีกรภาคสนามเราปวดท้องครับ ผมเลยต้องลำบากพาเขาไปครับ นะครับผม
เดี๋ยวก่อนเราน่าจะหมดแท็กซี่ไปเซเว่นนะ
นั่นสิครับไม่เป็นไรหรอไม่เป็นไรหรอครับ
ยังเป็นอย่างนั้นให้ที่สุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้
วันนี้อากาศกรุงเทพค่อนข้างหนาวนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวา หลังจากวันคริสต์มาส หนาวมากครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ หนาวมากครับ
เอาละครับเออพิธีกรภาคสนามเราเขาฝากผมมาบอกว่าซื้อข้าวผัด ให้ด้วยครับตามผมมาไปซื้อข้าวผัดกันครับเขาบอกว่าเขาหิวครับ นะครับผม ป่ะครับ อ่าไม่ใช่ร้านนี้ร้านไหนอ่ะ ไม่ไม่มี เดี๋ยวนะครับ มาม่าเหรอครับ
นี่เป็นร้านอาหาร แถวแถววัดราชบัณฑิต
ฮะไม่ใช่มั้งครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่น่าใช่น้ำเรางั้น
นี่ครับมามาขายที่ราชบัณฑิตได้ไงครับเนี่ย ไม่ได้นะครับเนี่ย
น่าผม อ๋อมสวนั่นเราก็อยู่นี่ครับเออ
นี่คือตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้เดินไปไหน
<laughs> นั่นเลยเอ่อพิธีกรภาคสนามเรามาแล้วครับ ต้องต้องการกินอะไรนะครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดไม่มีครับมีแต่มาม่าครับ
ไป
เอามาม่าผัดไหมครับ ไม่เอานะครับงั้นเราก็ ไปกันดีกว่าครับผม ในเมื่อเขาบอกไม่เอาเราไปกัน อันครับตอนนี้เรือก็มาถึงแล้วนะครับ นะครับผม เรือมาถึงแล้วแต่เราไม่ได้ไปทางนั้นนะครับ นะครับผมดูเลยครับเรือคนเรือว่างมาก นะครับผมว่างนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้เกิดเกิดการถกเถียงกันระหว่างตากล้องกับ พิธีกรนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปดี
ลืมเรือลำนี้ลืมทอดสมอครับ
อ๋อลืมพ่อสมอเหรอครับอ๋อ
นี่ต้องทอดสมอก่อนขึ้นฝั่งครับ
อ๋อครับ สัมสัมภาษณ์ได้ไหมครับความรู้สึกขึ้นเรือเป็นยังไงครับ
คือกูยังไม่ได้ขึ้นเลยไง
อ๋อเหรอครับ งั้น น่าเสียดายนะครับคนว่างขนาดนี้ เรา อยากไปนะครับแต่ควันควันควัน นี่แหละครับเรือกรุงเทพ นี่แหละครับเรือกรุงเทพที่แท้จริง
น้ำใสเห็นปลาว่ายครับ
น้ำใสมากครับคุณดูน้ำสิครับ เนี่ยตากล้องดูน้ำครับ
สวยสุดสะอาดสุดใน
ดูน้ำครับ สะอาดสุดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ไหวจริงๆครับ
แค่ใช้ไว้เสริม
ไม่ไหวจริงๆครับ นะครับเรา นะครับตอนนี้ก็ที่สิบพักเที่ยงกันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือเพียงแค่รอเรือประกอบของเชนนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาเรือลำแล้วนะครับ และสิ่งที่ผมคาดหวังไว้มันก็ไม่เป็นอย่างที่ผลเราได้ยืนนะครับ
ครับก็เห็นนะครับเขาก็ยืนกันทั้งนั้นนะครับ
ครับผม แต่แต่คือเรือมันลำใหม่นะครับ
ครับก็ลำใหม่ไงครับก็ยืนไงครับ
ครับผม แต่ก็ นะครับดูพิธีกรเราป่วยนะครับ นะครับพิธีกรเราป่วยนั่งคุยกับพระซะแล้วครับ แหม เขาได้บุญนะครับนะ นะครับผม ตอนนี้
นี่ขนาดมันป่วยนะครับเนี่ย
นี่ขนาดป่วยนะครับเขาสเปริตมากแต่ก็คุยกับพระนะครับผม เรือก็ดังเหลือเกินนะครับ
เรา
นั่นแหละครับเงียบแล้ว
เราจะนำเรือแบ็คโฮให้ไปสู่จุดหมาย
นะครับตอนนี้ก็เป็นรายการ PSM TV นะครับเราต้องเอาไปส่งประวัติศาสตร์และ ไปทำอะไรต่างๆนานานะครับผมตอนนี้เรือชะลอครับ เรา
กี่กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับ
เรา เราอยู่ถึงตรงไหนแล้วก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเรือลำนี้สบายดีครับอากาศสดชื่นนะครับ ครับผมอากาศสดชื่นตากล้องก็ลองแพนดูนะครับน้ำในประเทศไทยเราใสสะอาดขนาดไหน
นี่เป็น
ใสมาก
นี่เป็น
แหม
นี่เป็นย่านที่น้ำสะอาดที่สุดในกทมแล้วนะครับดูน้ำสิครับน้ำใสเห็นปลา
ปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
ปลาตายครับไม่ใช่ปลาเป็นนะครับ
ครับผมลมมีท่อด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ เราก็ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ตากล้องก็นั่งในที่ห้ามนั่งไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนรายการเราต้องทำให้ได้ครับ นะครับเรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ เออก็งานนี้ เรือ ไม่มีนะครับมีลำเดียว เราก็ต้องค่อยๆเคลื่อนไปเพราะเดี๋ยวน้ำจะโดนชาวบ้านเพราะน้ำแถวนี้เนี่ยดูระดับน้ำเลยครับตากล้อง ยังสูงอยู่เลยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงข้างบนแล้วครับถ้าขับแรงไปเนี่ยก็โดนชาวบ้านกระทืบเอานะครับ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรา
เขา ละแวกนี้เขาค่อนข้างเป็นมิตรนะครับ
ครับเป็นมิตรนะครับดูเลยครับมิตรเหลือเกินมิตรทุกหลังเลยครับเนี่ย มิตรไม่รู้จะปึกปิดไปไหน
ครับมิดชิดครับ
ครับมิดชิดทุกหลังเลยครับ โอเคเราพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
โอเค
ครับผมตอนนี้เราก็ลงจากเรือแล้วถึงสะพานผ่านฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเอ่อดูจาก ดูจากนู้นนะครับ วัดภูเขาทองนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินต่อไม่ก็นั่งตุกๆต่อกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับไปกันเลยดีกว่าครับ
สรุปคนรู้ลึก
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับผมตามตามมาครับเราจะไปขึ้นล่างรถต่อกันครับผมอาจจะมี แบบว่าอะไรอีกแล้วกันนะครับอาจจะมีให้เราได้ลุ้นตลอดเวลานะครับผม
ทีมงานครับ
ทีมงานนี่ทีมงานครับ ไปครับผม
ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เด็กประสานมิตรไม่เคยเห็นนะครับ
หรืออาจจะเคยเห็นสำหรับบางคน
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใกล้สวนกุหลาบนะครับ เห็นเด็กสวนกุหลาบมาแถวนี้นะครับผม ครับเห็นวัดนะครับเนี่ยสวยงามมาก
เป็นชมรมขี้แพ้
พิธีกรภาคสนามเราพิธีกรภาคสนามเราไปนั่งตุ๊กๆแล้วนะครับเรื่องตุ๊กๆ
หวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้
ครับตอนนี้เราก็อยู่ สนามใกล้ๆสนามหลวงนะครับ หกสิบอะไรครับหกสิบ
สิบบาท
หกสิบบาท
เอาไหม
อ้าวทำไมทำไมการทำเสียงล่ะครับ ก็คันละหกสิบบาท
นะครับตอนนี้ครับราชประดิษฐ์อยู่หลังกระทรวงนะครับผม เราจะไปกันนะครับ ต้องมีตากล้องไปกับกูด้วย
ตากล้องไม่ได้อยู่คัน ตากล้องอยู่คันหน้า ไม่ไม่ไม่ ตา เออ
เออโอเคได้ แล้วแล้วไม่อ่ะ ไม่เป็นไร
คน
แล้วกูกู โอเคตอนนี้เราก็แยกย้ายกันขึ้น ไม่กูกับเชนนะไปด้วยกันปีก่อน
ไม่ใช่คนตัวเล็ก เข้าใจไหมเนี่ยคนตัวเล็กเนี่ย
อ่ะเราก็ไปกันนะครับโชคดีครับ
หัวใจยังไงก็ทำไปอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าเป็นไปไม่ได้ชอบใครอยู่บอกให้เขาได้รู้ไป มั่นใจ
น่ารักครับสบายครับสบาย
เออที่นี่นะครับภูเขาทองถือว่าเป็น
วิวที่นี่ก็สวยดีนะครับวิวรอบๆ บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับมลพิษไม่มีเลย
ได้แต่คำนี้จะยิ่งใหญ่และมีความหมายเมื่อเรา
ทักทายหนะครับทักทายหน่อย
ใครอยู่ก็จะไม่รู้
จบนะครับ จบสองห้าห้าสองนะครับ ถ่ายไว้ด้วยถ่ายไว้ด้วย
ว่ารักใครอยู่ ก็เลยรู้แค่มั่นใจไม่มีปัญหา ให้วุ่นวาย แล้วจะได้ดังใจ จัดให้เอง
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะครับชื่อวัดอะไรนะครับ
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเดินทางกันก็ใช้เวลาประมาณ
จริงแล้วใช้ช่วง เราเราใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆนะครับ เรามาเรือแล้วก็ ต่อด้วยตุ๊ก
ครับผมก็ถือว่าเดินทางสะดวกนะครับที่จะมาวัดนี้นะครับผมก็โอเคเราไปชมภายในตัววัดกันดีกว่าครับผม
ก็จัดไปเลยให้รู้ให้เข้าใจอย่าเก็บไว้ ให้วุ่นวาย ไม่อยากเห็นอะไรถ้าหากว่ารักใครอยู่ก็จัดไปเลยให้รู้แค่มั่นใจไม่มีปัญหา ให้วุ่นวาย แล้วจะได้ดังใจจะจัดให้เอง รักเป็นคำง่ายๆแต่ รักให้คนเราทำอะไรก็ได้คำนี้จะยิ่งใหญ่และมีความหมายเมื่อเราได้พูดมันออกไปถ้าหากว่ารักใครอยู่ก็จัดไปเลยให้รู้ให้เข้าใจอย่าเก็บไว้ ให้วุ่นวาย ไม่อยากเย็นอะไรถ้าหากว่ารักใครอยู่ก็จัดไปเลยให้รู้แค่มั่นใจไม่มีปัญหา ให้วุ่นวาย แล้วจะได้ดังใจ จัดให้เอง